คืออะไรใหญ่
เปล่า
ๆรถใหญ่ๆอยู่ไหนอะไปซ่อมหรือยัง
ได้เลยครับ
ครับ ยังเลยครับไปแลกเงินแดงมาแล้วก็โดนชนตายอีกแล้วอ่ะซาร่าโดนชนตายหลายรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โหว่าแล้วทำไมเลือดเต็มตัวเลย
งุนหงิดมากเลย
ไม่ต้องแหง่แค่นี้ยังหงุดหงิดเลย
ก็คือเข้าใจป่ะคือออกมาจากบ้านปุ๊บ แล้วรถอ่ะ60 โลมันมาพอดีแล้วแม่ง
อืม
ตั้มบิด นัดเดียว
แล้วหงุดหงิดทำอุ้ยคือผ่านหัวไปเลย
อุ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
ผ่านหัวไปเลย
อย่างเงี้ย
แล้วหงุดหงิดทำไมมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล
มัน้ไม่ได้ธรรมดาเข้าใจไหมซาร่า
ว โอ้โห ไม่ต้องคิดมาก
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้ฆ่าใครตายไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องคิดมากคิดมากทำไมแค่ขับรถชนมีคนมาชนเราเองจะคิดมากทำไมฮะ
มันนอนนานเข้าใจไหมแล้วในตัวมี200,000อ่ะอะคิดดูดิคิดมากไหมอ่ะ
อะไรนะ
ในตัวมี200,000
แล้วทำไมไม่ไปเก็บ
มันเก็บได้ยังไงบอกว่าจะเอาไปแลกเงินแดงซาร่า ซาร่าไปไหนก่อนไหมเดี๋ยวจะเหม่อสักพักหนึ่งแล้วเสร็จเดี๋ยวก็
นานไหมล่ะ
สักพักหนึ่งอ่ะ
สักพักนี่กี่นาที
10 นาทีได้
มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายัง
ยังไม่มี
ขอให้เธอช่วยพิจารณา นี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ
นี
แต่ตาหวานหวานให้ยิ้มหวานหวานร้องเพลงร้องเพลง
่ อ๋อคิดว่าร้องอีกสุดท้ายคิดจะดีใจแล้ว
อืม
แล้วเรามียัง
มีอะไร
มีแฟนอ่ะ
แฟน
ได้
ไม่มี
แน่ใจ
ไม่มี
แน่ใจปะเนี่ย
ไม่มีไม่อยากมีแฟนอยากมีผัว อยากเล่น
ตลกวะเนี่ย
อยากเล่นอยากเล่น ให้ของใจ มีแฟนแล้วหรือยัง
ไม่อยากมีแฟนจริงเหรอ
ไม่อยากอะไรนะ
ไม่อยากมีแฟนจริงเหรอ
ใครบอก
ก็เมื่อกี้เราบอกไง
ก็
อะอะกะอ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 ะกะ
ก็จะรีบทำไมเราเดี๋ยวมันใช่เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็มีเองแหละ
อะอะกะกะอะอะ อะ อะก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 ะอะอะ
จะรีบทำไม
อะ
หารีบทำไม
อะอะกะอะกะอะกะ
จะ รีบทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ถามแค่ถามเฉย
เออเดี๋ ยวถ้ามันมีเดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะ
ๆใช่เหรอ
เออ
เราคิดว่าเจอมั่งยัง อะกะอะอะอะกะ อะกะอะอะกะอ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 ะกะอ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 ะ อะ อืมคิดว่าเจอมั่งยัง
ไม่รู้
เออกะเออเออกะกะเออกะเออกะ
อย่าเหอะอย่าให้มีไม้นะ
เออเออเออ
นี่ไม่ได้ถือไม้นะ
เหรอครั
เมื่อวานหยิกหย่อยเจอไม้ให้ซาร่าคนแรกเลยนะรู้ไหมหยิกหย่อยเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะ
บ อ๋อขอบคุณครับคุณซาร่า
อยากจะเหม่อกี่นาที
10-15 นาทีอ่ะ
ก็ไปเบอร์ที่บ้านไปซาร่าไปต้อผู้ชายรอ
เอาดิ อยากรู้เหมือนกันเอาดิเอาดิ
อยากรู้ว่า
ทำจะทำจริงไหม ไม่ตีด้วย ได้ไหมครับช่าง
เลข68ครับ
เอาสวัสดีมาหลาม
สวัสดีครับซอ
ส่ง <laughs> ซอ
เขาเรียกตั้งนานแล้วเรียกอีก อันนี้เรียกว่า
สวัสดีครับทรงซอ
อันนี้เรียกว่าเฮียไอเฮีย เฮียเรืองนะ
ไม่ต้องเรียกเฮียไม่เอา
เรียกเฮียได้ไหม
ได้
อ๋อเฮียเรืองนะมาหลามต่อไปเรียกเฮียเรืองนะโอเคไหม
ไปได้ไปได้
มึงอยากโดนปิดอู่ไหมล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตำรวจมา
อุ้ย
โอ้โห
อะไรวะนะ
ผ่านหัวไปนิดเดียว
กูเชื่อเลย
เชี่ย
ทิ้งไว้เลยมอไซค์เนี้ย
ไม่เอา
โอ้
กระเป๋า68ครับได้ให้ตังค์มาอย่างอ่ะ
ให้ไปแล้ว
แค่เหรอยังไม่เข้าเลย
ให้ไปแล้ว
หยิกหยอยอย่าตุกติกหยิกหยอยนี่น้องซาร่านะ
อ้าวนั่นแหละ
68ครับ
โหผ่านหัวไปนิดเดียวเองอะ ตอนแรกคิดว่ามันจะบะเข้าหน้าแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ก็ดูรถถอย
มาเจอกันมาหลาม
เจอกันครับ
เนี่ยมาหลามขับมอเตอร์ไซค์ไปเอารถน่ะ
ไม่ต้อง ทิ้งไปเลยมอไซค์ทิ้งไว้นะ ซาร่าจะไปไหนก่อนไหมหรือว่าจะรอ ไปทำอะไรก่อนไหม
ไปส่งซาร่าที่ตึกก็ได้เผื่อซาร่าไปเดินเล่นอะไร
โอเค
มาแล้วก็โทรมาแล้วกัน
โอเค
จะไปทำอะไร
โอเค
จะไปทำอะไร
เปล่าไม่ได้ทำอะไรก็ไปมือ
มือทำอะไร
ก็ไม่ได้มือทำอะไรอยาก
ช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเอง
โอ้โหไม่ได้โรคจิตอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่าไปทำอะไรทำนู่นทำนี่ช่วยตัวเองไงช่วยเหลือตัวเองไงทำคนเดียว
สาบานป่ะสาบานไหม
ซาร่าไม่ได้คิดแบบนั้นหยิกหย่อยคิดอะไร
ไม่ก็สาบานไหมอ่ะ
ซาร่าไม่ได้คิดแบบนั้นไง
ก็ไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดแบบนั้นก็สาบานไหมอ่ะ
อ่ะแล้วหยิกหย่อยพูดอะไรหยิกหย่อยพูดอะไรอะไรโรคจิตโรคจิตซาร่ายังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่แล้วซาร่าถ้าซาร่าคิดอย่างนั้นอะสาบานไหมอ่ะ
ซาร่าก็บอกหมายถึงว่าหยิกหย่อยไปทำอะไรคนเดียวช่วยเหลือตัวเองอะไรอย่างงี้แต่หยิกหย่อยพูดอะไรอะไรโรคจิตอะไร
เอาไว้ เอาไว้ ก็ ไม่ก็อ่ะก็สาบานไหมเอาไหมเอาไหม
อะไร
สาบานไหม
สาบานทำไมโอ้โห
<laughs>
หยิกหย่อยอย่ามาพูดอย่ามานั่นอย่ามานี่
อย่าอู้อย่ามาอี้อย่ามาอี้
เออจะอี้จะอั้นจะปี้ไปขึ้นไป
อะไรจะอู้จะอี้จะปี้ก็เจ้าไม่ใช่หรอ
เอาขึ้นไป ลีลาวอ่ะ
อย่างชอบเลยอะพวกแบบคนเล่นแต่เล่นไม่สุดอะ
อะไรอะไรอะไร
เอาดีไงมาส่งแล้ว
อะไรก็ขึ้นไปดิแล้วตัวเองก็ได้เหินลงไปไง
ก็นี่ไงก็มาเบิกรถนี่ไง
ไม่เบิกจะอยู่บนตึก
แล้วซาร่าจะโมโหอะไรจะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นเสียงไม่ได้โมโห ไม่ได้โมโห โอเคไหม โอเคไหม
อ๋อจะได้รู้ไว้ว่าคน
ไม่ขายแล้ว
อะไรนะ
ได้รู้ไงว่าอาการเป็นยังไงแต่ละอย่าง
อาการอะไรวะ
เจมอยากได้จัง
แล้วอะไรอะวะ เอาไหมอ่ะเอาไหม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาไหม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
ก็มาดิก็มาดิ
เอาดิ
มาดิลงมาดิลงมาดิ
เงา
โถโถ คิดว่ากลัวเหรอ ไม่แน่ ไม่แน่
อยากไปด้วยโอเค
เฮ้ย
เอาจะเอาไง
แค่เนี้ย เว้ย ไม่แน่อย่าเพิ่งไป
จะไปไหนเอาไง
อะไรให้มันรู้ซะบ้างว่าเรามันอยู่กันคนละชั้นกัน
โอเคโอเค
นี่แน่โอ้ย ยิงย้อย
เอ้าเป็นไรตายอ่ะ คนละชั้นเหรอคนละชั้นเหรอ เนี่ยก็มึงเรื่องจะไปแล้วซาร่าก็ชอบติดเล่น
เพื่อแล้วจะขับลงมาเพื่อ
อะไรนะ อะไรนะ แล้วซาร่าติดเล่นทำไม ไม่ใช่นกนะที่จะคิดจะบินอ่ะ
มันกดส้นตีนที่ผ่าน
หมอครับชุดไหนฮะ
ฟังเลยครับ
ใส่บินที่ผมนะครับหมอ
ครับ
หมอนอนเตียงไหนฮะ
โอ้ย
ไม่รู้ใส่บินเดี๋ยวชุบให้ทำ quest เดี๋ยวใส่บินไปเลยใส่บินไปเลย
คนไหนคะใส่บินที่ใคร
นี่ ครับนี่ใส่บินที่ผมอ่ะ
นี่
คนนี้เหรอ
ใส่บินไปเลย
มีบัตรไหม
หมอนอนเตียงไหนจ้า ได้เลย
อ๋อ
จุบสมัย
ดี
พี่กดพี่กด
ดีจริง
แอนเตอร์แล้วค่ะ
ที่เตียงเลยครับนอนเตียงไหม เอาหมวยหรือนอนเตียงเปล่า
นอนนอนนอน
โอเค
ทีค่ะมีบัตรนะคะ
ๆครับ
เรียบร้อยค่ะ หมอเบอร์แหละ
หรือไปทำอะไรมาเนี่ยนอนโรงพยาบาลไหม
อ๋อ
โอ้ยคืนนี้น่าจะ quest ล่มแน่เลย
ทะเลาะกับหมา
8,000ใครจะไป
ทะเลาะกับหมา
2,000
น่าจะโดนกัดแหละเลือดเต็มตัวเลย
ตั้งนานแล้ว
ยอม
เต็มตัวเต็มหน้าเลยเลือดอ่ะ
ยอม quest นี้ดีกว่าไม่ไหว
มันมีวิธีทำอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ
ทำอะไร
ถ้า quest ถ้าสมมติเราตอมอมันหายไปไหมคะ
หายครับ
นอนไหมคะ
อะไรนะครับ
นอนไหมคะ
เวลานี้นะ
นอนครับนอน
นอนนะ
ไม่ตอนนี้
รบกวนไปที่เตียงหน่อยค่ะ
ได้ครับ
โอ้8,000ไม่ลงไปรับเคสชาด้วยแหละถ้าไปรับเตียงมันจะ
9,000
ไม่ได้อยู่
ผมเสร็จไปแล้ว9,000อ่ะผมทำแต่2 ทุ่มอ่ะเพิ่งเสร็จ ทำ quest มาใช่ไหมพี่โต
พี่ต้องเอาไม่ต้องเอานอนไม่ขับ ทำปีเอานอนด้วย
อยากตายอีกสัก4 ครั้งไหม ตายอีกสัก4 ครั้งไหม
ร้อนแต่ข้างในไหมคะ
ชุบไหม
พี่หมอ พี่หมอ ฉีดฟอร์มาลินให้หมาตรงข้างๆไอ้เตียงข้างๆได้ไหม
โอ้โห
ฟอร์มาลินเขาไม่ฉีดศพนะ
ขอโทษทีหมอไม่ได้เตรียมไว้ครับ
เหรอ
เขายังไม่ตายนะคือหมอรักษาเขาได้นะ
ฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนแล้วก็ฉีดฟอร์มาลินเลย
นี่ตอนนี้หมอให้น้ำเกลือเขาอยู่นะ
เหรอ
ใช่
ก็หมอก็
ลงไหนครับหมอ
ใส่เข้าไปในน้ำเกลือเลย
ไม่ได้จรรยาบรรณแพทย์ไม่ได้ครับ
ไม่แต่คือเขาต้องการไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องการ
หมอครับหมอครับขอโทษแทนคนไข้ผมด้วยนะครับ
ได้
เพ้อแหละเพ้อแหละ
เดี๋ยวพอลงมาปุ๊บเดี๋ยวหมอใช้เคลียร์กันเองเลยนะ
หมอลุกหน่อย
คนไหนครับยกมือหน่อยครับ
นี่หมอรักษาหมาด้วยเหรอคะหมออันนี้มันโรงพยาบาลรักษาคนไม่ใช่หรอแล้วคุณหมอรักษาหมาได้ด้วยเหรอ
ผมนอนครับผมนอนเฉยๆครับคุณซาร่าคุณน่ะสลบมา
อะไรหรอ
เข้าใจไหมเขาต้องรักษาคุณผมแค่นอนเฉย
อะไรก็งงอยู่นี่ไงว่าหมอเขารักษาหมาด้วยหรอเป็นโรงพยาบาลรักษาคนไม่ใช่หรอ
ๆก็นี่ไง
ก็หมาผ้าคีริ้วเนี่ย
นี่ไง
หมาผ้าคีริ้วสีเหลืองเนี่ย
อยู่คนละชั้นกันนี่ยังไงเราอยู่คนละชั้น ต้องโดนปั่นให้ประสาทแดกอ่ะเหมือนตอนนั้นอ่ะต้องโดนปั่นให้ประสาทแดกอ่ะ
ได้สิถ้ากล้าทำก็จะไม่คุยด้วยแล้ว
ก็ซาร่าก็อย่ามาปั่นประสาทดิ
ปั่นอะไร ซาร่าก็ไม่เคยทำให้ใครคิดมาก
หมอค่ะเต็มแล้ว
อะไรก็ไม่ได้คิดอะไรคิดมากอะไรนะ มันตอนไหนอีกเนี่ย
ตอนไหน
รวมมั่วตัว
ใช่เลย
มั่วตัวอะไรหยิกหย่อยอะไรอย่ามามั่ว มานี่มาเคลียร์เลย
ขอบใจมาก
ไออย่าต่อยนะบอกให้ สุดท้ายไม่ได้ไปสักทีนึงอ่ะ เออเรือคนละชั้นเรือคนละชั้นเรือคนละชั้นซาร่า
ไหนรถอยู่ไหน
ยังติดตลกอีกนะยังติดตลกอีกนะ เร็ว
ล็อกรถทำไมล่ะ ฮะ นี่นะล็อกทำไม ล็อกทำไม
ๆขึ้นมาเร็วครับขึ้นเร็วๆหน่อยครับ ต้องโดนปั่นแบบประสาทกินนะเข้าใจไหมเราต้องโดนปั่นแบบประสาทกิน
แบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าปั่นเว้ยแบบนี้มันแกล้งกันแต่ไอ้ที่แบบคิดมากอันนั้นมันคือปั่นถ้าจะทำแบบนั้นอีกนะซาร่าก็จะไม่คุยด้วยแล้ว
เอา ก็นี่ไงเดี๋ยวจะแกล้งให้แบบว่าประสาทกินเลย
อันนี้มันไม่ได้ประสาทกินนี่เขาเรียกแกล้งขำๆซาร่าไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเข้าใจปะอันนั้นคนละเรื่องอีกเรื่องนึง ต้นตีนว่ะ
ล่อแล่ อย่า ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย ซาร่า เดี๋ยวจะไม่ได้ไปนะเดี๋ยวจะมาช้า อย่า